สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Sengoku Fubu ศึกซามูไรกลางเมืองจากทางผู้พัฒนาเบกโกะนะครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือแนวสงครามธีมซามูไรญี่ปุ่นที่เราจะเป็นผู้บริหารจัดการครับ ก็คือเราจะมีหน้าที่เช่นบริหารการใช้ทรัพยากรต่างๆ แบบเสบียง เงินกำลังทหาร สร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆ อัปเกรดตัวเมืองของเรา แล้วก็แน่นอนว่ามีการวางแผนเชิงกลยุทธ์ด้วยครับ เช่นแบบว่าเราจะเอากองทัพของเราเนี่ยไปบุกเมืองไหนดี แบ่งทหารยังไงดี ควรจะไปเป็นพันธมิตรกับฝั่งไหน ซึ่งเกมนี้เนี่ยจริงๆเปิดมาได้สักพักแล้ว แต่ว่าล่าสุดเพิ่งมีอัปเดตภาษาไทยเข้ามาครับ ก็ช่วยให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วก็ตัวเซิร์ฟจะเป็นเซิร์ฟ global นะครับ เราสามารถร่วมเล่นกับผู้เล่นทั่วโลกได้ โดยเดี๋ยววันนี้เจ๊ก็จะพาไปรู้จักกับตัวเกมนี้มากขึ้นนะครับ ซึ่งระหว่างดูไปถ้าเกิดใครสนใจจะมาลองเล่นด้วยกัน ตัวลิงก์ต่างๆ เช่นลิงก์ดาวน์โหลด ลิงก์ Facebook ก็อยู่ด้านล่างตัวคลิปแล้วครับ โอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่มจากดูตัว trailer เขาสั้นๆนิดนึงละกันครับ จะได้เห็นภาพตัวเกมมากขึ้น เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากได้ดูตัวอย่างกันไปแล้ว เดี๋ยวเจเล่าถึงของส่วนตัวเจเองก่อนละกัน ก็คือปกติเนี่ยเจจะไม่ค่อยได้เล่นเกมสไตล์นี้ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยส่วนตัวรู้สึกว่าแบบมันดูยาก ดูงง ดูเล่นไม่เป็น แต่ว่าสำหรับเกมนี้เขาทำระบบมาดีมากครับ สอนผู้เล่นใหม่ได้ดีมาก เข้าใจได้ไม่ยากเลย อย่างอันนี้เดี๋ยวเจพาไปดูเริ่มจาก basic ก่อนละกันนะครับ ก็คือจะเป็นการสร้างสิ่งต่างๆครับภายในเมืองของเรา เราอยู่ที่หน้าแผนที่ตอนเริ่มใช่ไหมครับ เมืองของเราก็จะเป็นนี่เลยครับสีเขียว ปราสาทนาโกย่านะครับ เจก็กดเข้าไป อ่านี้นะครับ เข้าปราสาท พอเข้ามามันก็จะมีรายละเอียดต่างๆบอกอยู่ครับ เช่นในปราสาทของเราปราสาทใหญ่นะครับ เลเวลหนึ่ง สิ่งก่อสร้างต่างๆมีบ้าน มีตลาดเลเวลหนึ่ง แล้วก็กำลังทหารของเรานะครับ อยู่บริเวณด้านล่าง อ่าอย่างแรกจะเป็นจัดการสิ่งก่อสร้างก่อนละกันนะครับ เราก็คลิกตรงพื้นที่ว่างเนี่ยครับ ที่อย่างตอนนี้จะมีหกช่องใช่ไหมครับ คลิกมาสักช่องหนึ่ง มันก็จะให้เราเลือกครับว่าเราอยากสร้างอะไร ก็จะแบ่งเป็นสามอย่างนะครับ บ้าน ตลาด แล้วก็ไร่นา อย่างนี้เดี๋ยวจะดูข้างนอกแป๊บหนึ่งละกัน ก็คือเรามีบ้านเยอะแล้วใช่ไหมครับ มีตลาดหนึ่ง เดี๋ยวสร้างตลาดเพิ่มนะครับ อ่ากดก่อสร้างไปนะ อย่างนี้นะครับ อาจจะลืมอธิบายไปก็แน่นอนว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะให้ทรัพยากรไม่เหมือนกันถูกไหมครับ ตลาดนะครับก็จะช่วยเราผลิตเหรียญครับ ซึ่งเอาไปใช้ในการซื้อของต่างๆ อัปเกรดของต่างๆ หรือว่าอย่างไร่นานะครับก็ให้เป็นตัวเสบียงมา เสบียงก็ใช้เกี่ยวกับเรื่องของกำลังทหารเงี้ยครับ เช่นแบบอย่างง่ายสุดเลยส่งทหารไปรบเงี้ยครับก็ต้องใช้เรื่องของเสบียงเหมือนกัน แล้วก็อย่างบ้านนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกำลังทหารเหมือนกัน ก็คือจะเป็นการสร้างกำลังสำรองเงี้ยครับ ไว้กันเมืองก็ได้เอาไปออกรบก็ได้ ทีนี้ตะกี้สร้างตลาดไปแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวที่เหลือสร้างเป็นไร่นาละกัน เจนับช่องแป๊บนึงนะครับ เหลือสี่ช่องนะครับ เรากดตรงนี้ก็ได้นะครับ สร้างทั้งหมด เนี่ยครับมันจะโผล่มาเป็นไร่นาหมดเลย แล้วเดี๋ยวก็เป็นเรื่องของการอัปเกรดต่อนะครับ แล้วก็คลิกที่เดิม มันก็จะมีแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ ก็แน่นอนว่าไร่นาเนี่ยพออัปเกรดขึ้นมานะครับ แต่ละชั่วโมงผลิตเสบียงได้มากขึ้น เรากดอัปเกรดไปชุดเลยก็ได้นะครับ เนี่ยมันจะตีไร่นาทุกอันเลยครับ ที่ของเรามีอยู่เนี่ยอัปเกรดพร้อมกันหมดเลย ไปอัพพวกตลาดบ้านนะครับ ตลาดกับบ้านเอาให้หมดเลยครับ เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยอย่างตัวปราสาทของเราหรือว่าตัวฐานทัพใหญ่ของเรานะครับ ก็สามารถอัปเกรดได้เหมือนกัน นี่นะครับตัวปราสาท มันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกำลังสำรองเกี่ยวกับการป้องกันเมืองของเราเหมือนกันครับ เนี่ยครับผลิตกำลังสำรองเพิ่มค่าป้องกันกำแพงเมือง กดอัพไปเลยนะครับ ทีนี้แน่นอนว่าพอเกมมันช่วยเราเล่นได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับ มันก็จะมีสรุปรายละเอียดต่างๆบอกเราอยู่ เราสามารถดูจากบริเวณด้านบนได้เลยนะครับ ก็คือจะมีเนี่ยครับฐานสำรองรวมตอนนี้มีเท่าไหร่ ผลิตได้เท่าไหร่ ผลิตเงินเท่าไหร่ ผลิตเสบียงเท่าไหร่ แล้วก็อย่างเวลาเราไปออกรบมาใช่ไหมครับ ก็แน่นอนว่าทหารมันจะตายไปบ้างใช่ไหมครับ เราต้องสร้างเพิ่มเติมขึ้นมา มันก็จะมีปุ่มให้เลือกตรงด้านซ้ายด้วยครับ หลังต่อสู้ขุนพลเสริมทหารอัตโนมัติ ก็คือแบบเติมทหารเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ เราคลิก auto ได้เลยนะครับ อันนี้อันแรกนะ แต่ว่านี้ยังเพิ่มไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ไปทำอะไรมา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ส่วนตัวเจชอบไม่แพ้กัน ก็คือสิ่งปลูกสร้างเนี่ยสามารถอัปเกรดแบบอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ เราก็คลิกไปเลย แล้วก็เลือกจำนวนครั้งไปนะครับ เดี๋ยวเจคลิก สามสิบ ก่อนละกัน อ่านี้นะครับมันก็จะอัปเกรดแบบ auto ให้เลย คือเลข สามสิบเนี่ยมันจะนับเป็นสิ่งก่อสร้างไปเลยนะครับ อย่างนี้เจมี สิบ ช่องถูกไหมครับ ก็คือเนี่ยครับเหลือ ยี่สิบ แล้ว ใครอยากได้มากกว่านี้ก็ติ๊กไปทีหนึ่งเยอะๆเลยก็ได้ครับ เสร็จแล้วทีนี้หลักๆสร้างเมืองก็คือจะมีแค่นี้เลยครับ แต่ว่าหลังจากนี้เราก็ต้องไปยึดเมืองอื่นเพิ่มเติมมาถูกไหมครับ จะได้แบบทรัพยากรมากขึ้น วางกำลังทหารได้มากขึ้น ขยายอิทธิพลของเรา ก็วิธีการไปบุกเมืองอื่นนะครับ คลิกที่ตัวทหารขึ้นมาเลย มันจะมีรายละเอียดต่างๆบอกอยู่ครับ ก็คือเช่นอย่างตอนนี้เนี่ยแม่ทัพเรามีคนไหนบ้าง เกรดเป็นเท่าไหร่ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยพกกำลังทหารเท่าไหร่ กำลังทหารจะเป็นด้านล่างนะครับที่เป็นหลอดตัวสีส้มๆตัวนี้ ซึ่งถ้าเกิดสมมติเป็นหลังจากที่เรารบมานะครับ ไอตัวหลอดตัวพวกนี้เนี่ยมันจะไม่เต็มถูกไหมครับ เราก็สามารถมาเสริมกำลังทหารได้ครับ ก็คือคลิกตัวนี้ มันก็จะเอากำลังที่เราสร้างเนี่ยครับมาใส่เพิ่มเติมเข้าไป แล้วก็เราสามารถดูรายละเอียดตัวแม่ทัพเราได้หมดเลยนะครับ ก็คลิกขึ้นมาเนี่ยครับแล้วก็ดูขุนพล มันก็จะมีเรื่องของเช่นเนี่ยครับเลเวลเป็นเท่าไหร่ มี status เป็นยังไง ใส่ของอะไรบ้าง อย่างนี้เดี๋ยวเจลองใส่ของให้ดูนะครับ อ่าก็เนี่ยครับใส่ไป มีแค่ธนูชิ้นเดียวนะครับตอนแรก แล้วก็เนี่ยครับอัปเกรด อี เอ็กซ์ พี ได้ ประมาณนี้ครับกลายเป็นเลเวลสี่แล้ว หรือว่าอย่างหน้าที่สองนะครับก็จะมีเรื่องของ skill แม่ทัพด้วย ก็แน่นอนว่าแม่ทัพเนี่ยมีหลายประเภทเลยครับ เช่นแบบเป็นสาย buff ทำให้กองทัพของเราเนี่ยพลังโจมตีมากขึ้น defense มากขึ้น หรือว่าจะเป็นแบบตัวช่วยทำ damage ให้ทหารเราตรงๆก็ได้ หรือจะเป็นตัวที่แบบแจก skill ซี ซี ก็ได้ อะไรเงี้ยครับ ทีนี้เดี๋ยวไปลองดูตอนสู้รบกันนะครับ ก็ต้องส่งทหารไปเมืองอื่นถูกไหมครับ แล้วก็คลิกตรงนี้เลยครับออกศึก มันก็จะให้เลือกตำแหน่งนะครับ เราจะไปตีเมืองไกลๆไม่ได้นะครับ ต้องแบบค่อยๆไล่ตีไปเนาะ เหมือนขยายอาณาเขต เจลองไปตีหลังนี้ดูแล้วกันนะครับ อ่า มันก็จะให้เราใส่ทหารไปนะ อันนี้เจกด auto ไปเลยนะครับ หกตัว ออกศึก มันจะมีเวลาในการเดินทางด้วยนะครับ ก็อย่างเนี้ยครับเป็น เก้า นาทีกว่าใช่ไหม แล้วก็ถ้าเกิดตะกี้ใครดูทันจะมีเรื่องของการใช้เสบียงด้วยตามที่บอกไป ซึ่งเวลาในการเดินทางเนี่ยครับเป็นเวลาอิงจริงๆเลยนะครับ แบบเวลาในโลกจริงเราเลย สิบ นาทีเนาะ แต่เราสามารถเร่งได้นะครับ มันจะมีการเร่งฟรีอยู่ด้วยครับเนี่ยที่แจกฟรีมา อันนี้จะเร่งทีละครึ่งนะครับ ก็ สิบ นาทีหรือ ห้า นาทีถูกไหมครับ แล้วก็กดอีกทีหนึ่งสองนาทีครึ่ง อันนี้เราก็รอไปครับ สอง นาทีครึ่งเนี่ยเริ่มไม่นานแล้ว เพราะว่ามันเร่งได้มากสุดแค่ สอง ทีต่อรอบนะครับ แต่ว่าตะกี้ถ้าเกิดใครมองทันมันจะมีเร่งตรงกลางด้วยครับที่แบบใช้ตำลึงเนี่ยครับ อันนั้นก็คือกดปุ๊บไปเลยอะไรอย่างนี้ ทีนี้พอกองทัพของเราเดินทางไปถึงแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นโชว์ประมาณนี้เลยครับ ปราสาทโอกาซากินะครับกำลังต่อสู้อยู่ ก็เนี่ยครับมีสัญลักษณ์ไฟขึ้นมา ซึ่งเราสามารถไปส่องดูได้ด้วยนะครับ ก็กดคลิกเข้าไปเนี่ยครับเข้าสนามต่อสู้ มันก็จะมีโชว์แบบสดๆเลยครับว่าเป็นยังไงบ้าง เนี่ยครับก็กองทัพของฝั่งเรา ฝั่งเขา ฝั่งกำแพงเมือง มีพวกเลือดต่างๆให้ดูรายละเอียดนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ แล้วก็เราสามารถคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ เช่นอย่างไอตัว skill combo อันนี้จะเป็นพวก buff ต่างๆครับ เช่นอย่างเนี้ยแม่ทัพคนนี้ลงนะ สนามได้รับ damage มากขึ้นอะไรอย่างนี้ ฝั่งศัตรูก็ดูได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็โบนัส damage ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มเติมเหมือนกันครับว่าขุนพลออกศึกได้โบนัสอะไรยังไงบ้าง ทีนี้จะมีที่น่าสนใจเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือเราจะสังเกตว่ามันจะมีพวก skill แปลกๆใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีพวก buff ต่างๆขึ้นด้วย อันนี้จะเป็นพวก skill แม่ทัพนะ แล้วก็จะมีพวกวงๆพวกนี้ถูกไหมครับ พวกนี้จะเป็นพวก buff พิเศษภายในเกมครับ เราสามารถดูรายละเอียดตรงนี้ได้ ตรงนี้นะครับสถานะต่อเนื่องด้านล่าง มันจะมีเยอะนิดนึงครับ อันนี้อาจจะไม่ต้องจำก็ได้นะ ก็คือแบบว่าพอเจอเสร็จ skill ไหนบ่อยๆเนี่ย ก็มาดูก็ได้ครับว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยครับประมาณนี้เลย ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ เกมมีความซับซ้อนมาก skill หลากหลายมาก อ่า ประมาณนี้นะ ซึ่งอย่างถ้าเกิดเราดูจากในจอเนี่ยจะเห็นว่ามันสู้กันค่อนข้างนานใช่ไหมครับ ไม่มีเร่งความเร็วกว่านี้ด้วย ไม่มี skip ด้วย เพราะว่าเหมือนเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเกมที่แบบเน้นการต่อสู้ตรงๆถูกไหมครับ เน้นแบบการวางแผน เน้นการจัดทัพมากกว่า เรามีหน้าที่เหมือนเป็นกุนซือเงี้ยครับ ดังนั้นอย่างอันนี้เนี่ยก็คือเราไม่ต้องดูจนจบก็ได้ หรือว่าไม่ดูเลยก็ได้ครับ ไปทำอย่างอื่นก่อนก็ได้ ไปอัพเมืองไปทำนู่นทำนี่ก่อน แล้วถึงเวลาเดี๋ยวมันก็รายงานผลให้เราเองครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวขุนพลหรือว่าตัวแม่ทัพครับที่เราเห็นกันไปตะกี้ ก็ตามที่บอกไปว่าเกมนี้เนี่ยมันอิงตามตำนานญี่ปุ่นถูกไหมครับ ดังนั้นมันก็จะมีพวกตัวละครดังๆในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเนี่ยครับมาให้เราใช้เพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกซามูไรแม่ทัพหรือว่ากุนซืออะไรพวกนี้นะครับ โดยที่ตัวเกมมันก็จะแบ่งให้ด้วยนะครับ เป็นแบบเป็นตามก๊กเป็นตามเผ่าเนี่ยครับ ตามบนจอเลยถือว่ามีเยอะมาก อย่างเราดูที่ก๊กแรกนะครับ เกมก็จะแบ่งเป็นตามนี้เลยครับ สูงสุดสีส้มนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาจะเป็นสีม่วงต่อ แล้วก็สีเขียว อ่ะไม่ใช่ครับพูดผิดแล้วก็สีฟ้านะครับ แล้วค่อยสีเขียว คือแค่จากเราดูเนี่ย แค่เราใช้ตัวสีม่วงกับสีส้มเนี่ยก็มีเยอะมากพอแล้วใช่ไหมครับ เนี่ยครับโหดมาก อันนี้คือแค่ก๊กเดียวด้วยนะครับ แล้วก็อย่างตัวดังๆก็แน่นอนว่ามาหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเนี้ยครับ ดาเตะมาซามูเนะ ซานาดะยูกิมุระ อะไรทำนองนี้ ทีนี้เราไปลองดูก๊กอื่นกันบ้างครับ อย่างก๊กที่สองแล้วกันครับ โทไค อันนี้ก็จะมีตัวดังแบบเช่นเนี่ยครับโอดะโนบุนากะใช่ไหมครับดังมากในประวัติศาสตร์แต่ว่าถ้าเกิดเราสังเกตจากในจอดีๆเนี่ยจะเห็นว่าตัวนึงเนี่ยมีการ์ดหลายใบด้วยใช่ไหมครับเช่นอย่างเนี้ยครับโอดะโนบุนากะนะครับนี่ก็โอดะโนบุนากะนี่ก็ด้วยแล้วก็นี่ก็ด้วยหรือว่าอย่างตัวนี้นะครับอิมากาวะโยชิโมโตะเนี่ยก็มีสามใบเหมือนกันคือเกมนี้เนี่ยมันจะทำเนื้อเรื่องมาถือว่าค่อนข้างละเอียดเลยครับก็คือถ้าเกิดเป็นตัวละครที่มีบทบาทเยอะๆเนี่ยก็จะมีการ์ดหลายใบครับตามช่วงยุคสมัยของมันเช่นแบบว่าเป็นตอนวัยหนุ่มตอนมีอายุขึ้นมาแล้วหรือว่าตอนไปทำศึกใหญ่ที่นู่นที่นี่ก็จะเป็นการ์ดแยกมาให้เงี้ยครับก็ถือว่าเจ๋งเลยนะครับถ้าเกิดใครที่ชอบประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะยิ่งชื่นชอบขึ้นไปอีก ทีนี้นอกจากตามประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นแล้วนะครับก็ยังมีตัวละครพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาอีกครับเช่นอย่างหัวข้อนี้นะครับขุนพลสาวอันนี้คือแบบจะมีเช่นเอาตัวละครผู้ชายเนี่ยครับที่แบบอาจจะเป็นตัวดังๆตัวพิเศษเนี่ยครับมาทำเป็นตัวละครผู้หญิงก็นี่นะครับเช่นเนี่ยครับมาซามุเนะมังกรตาเดียว เราก็ไปลองหามาใช้ดูกันได้ครับถ้าเกิดสมมติชอบอะไรเงี้ยครับเหมือนแบบเปลี่ยนบรรยากาศหรือว่าอย่างตรงนี้นะครับขุนพล limited อันนี้คือจะมีการ mix ประวัติศาสตร์ยุคอื่นเข้ามาร่วมด้วยครับมันจะได้เหมือนแบบเกมมันหลากหลายยิ่งขึ้นก็จะมีแบบสามก๊กเข้ามานะครับเช่นแบบนี้ครับโจโฉลิโป้เตียวเซียนอะไรแบบนี้ ทีนี้อย่างตะกี้เป็นตัวภาพรวมของขุนพลใช่ไหมครับทีนี้เรามาดูการหาขุนพลกันบ้างก็จริงๆแล้วแน่นอนว่ามันสามารถหาได้จากหลายทางนะครับไม่ว่าจะรวบรวมเศษต่างๆจากภารกิจจากกิจกรรมต่างๆแต่ว่าหนึ่งในวิธีที่เราชื่นชอบกันตอนแรกก็คือจะเป็นเรื่องของการเปิดกาชาถูกไหมครับก็กาชาถ้าเกิดเป็นเกมนี้นะครับถือว่า rate สีส้มเนี่ยออกได้ไม่ยากเท่าไหร่ครับก็เนี่ยครับส้ม สามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แล้วก็พิเศษนิดนึงมันจะให้อิสระเราในการเลือกตัวละครค่อนข้างเยอะครับทำให้เราได้ตัวที่อยากได้เนี่ยง่ายขึ้นอย่างอันนี้นะครับจะเป็นการรับสมัครขุนพลทั่วไปใช่ไหมครับเราสามารถเปลี่ยนก๊กได้นะครับกดตรงนี้ มันก็จะบอกว่าเนี่ยเราอยากได้ก๊กไหนเป็นหลักนะเราสามารถคลิกเปลี่ยนได้นะครับตัวที่ได้เนี่ยก็จะเปลี่ยนแตกต่างกันไป อ่าเนี่ยครับเราสามารถคลิกดูได้นะครับอย่างสมมุติเราอยากได้ก๊กนี้ใช่ไหมครับอันนี้จะง่ายหน่อยก็คือมันแบบมีตัวไม่ค่อยเยอะครับสามารถสุ่มหาตัวที่เราอยากได้เนี่ยไม่ยากมาก สมมุติเจเลือกอันนี้ไปนะครับอ่าเนี่ยตัวนี้ก็จะเปลี่ยนแล้วขุนพลที่ออกนะครับก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย แล้วก็นอกจากเรื่องของการเลือกก๊กได้แล้วนะครับมันจะมีแบบการเพิ่ม rate ตัวละครด้วยมันจะมาแบบเป็นกิจกรรมรอบๆเงี้ยครับแล้วก็เช็คว่าตัวที่เราอยากได้เนี่ยมาหรือยังถ้ามาก็ไปกดได้อะไรเงี้ยครับออกง่ายขึ้น อย่างอันนี้นะครับก็คือพวกนี้เนี่ยจะได้ง่ายขึ้น หรือว่าอย่างนี้นะครับ limited ก็หาสองตัวนี้ได้ง่ายขึ้น อะไรทำนองนี้ครับโดยรวมถือว่าหาตัวละครระดับเจ๋งๆระดับสีส้มหรือว่าตัวที่เราอยากได้เนี่ยหาได้ไม่ยากเลยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นอีกระบบหนึ่งที่ส่วนตัวรู้สึกว่าทำให้ตัวเกมเนี่ยมันเข้มข้นมากขึ้นมีดราม่ามากขึ้นมีแล้วเราเสพมากขึ้นจะเป็นตัวระบบนี้เลยครับการทูตบริเวณขวาล่างนะครับ พอเราคลิกขึ้นมาเนี่ยมันจะมีรายละเอียดของคนที่เราสามารถไปจับพันธมิตรได้หมดเลยนะครับ เช่นแบบนี้ครับมีเลเวลเท่าไหร่มีเมืองยังไงบ้างระดับศัตรูเป็นยังไงโดยหนึ่งรอบการต่อสู้หรือว่าหนึ่งแผนที่เนี่ยครับเราสามารถจับพันธมิตรได้หนึ่งคนนะครับซึ่งการจับพันธมิตรดียังไงอยากให้มาดูตรงนี้ครับเราคลิกบริเวณขวาบนนะครับที่เป็นรูปเปิดศึกตรงนี้อยู่กรอบสีม่วง มันจะมีบอกว่าหนึ่งปีในเกมนะเท่ากับหนึ่งชั่วโมงในโลกของความเป็นจริงแล้วก็ในปีหนึ่งหกหนึ่งห้านะครับการต่อสู้เนี่ยจะจบลงสำหรับรอบนี้นะโดยที่ฝ่ายที่มีเมืองเยอะที่สุดเนี่ยครับก็จะได้รับชัยชนะไปแต่ว่าชัยชนะเนี่ยรวมเมืองของทั้งเราทั้งพันธมิตรเรานะครับดังนั้นการเลือกพันธมิตรดีๆเนี่ยครับก็ถือว่าสำคัญมากและอย่างเราไปดูตัวแผนที่ใหญ่กันนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นตัวแผนที่ใหญ่นะ ก็มันจะบอกหมดเลยครับว่าแผนที่เนี่ยเป็นแบบไหนยังไง มีใครเล่นอยู่ในรอบนี้บ้าง แล้วก็แต่ละคนเนี่ยได้เมืองไปถึงเท่าไหร่แล้ว ก็คืออย่างที่เป็นตอนนี้ครับเราก็ต้องคอยระวังสีเขียวไว้ดีๆครับ เมืองเขาแบบเยอะแล้วอะไรเงี้ย หรือว่าอย่างสีชมพูเนี่ยครับน่ากลัวไม่แพ้กัน เพราะว่าเนี่ยครับเมืองเต็มเลย เราจะเลือกไปลองขอเป็นพันธมิตรของสีใดสีหนึ่งในสองสีนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติสีชมพูกับสีเขียวเนี่ยครับเขาจับพันธมิตรกันเอง อันนี้ก็จะยากสำหรับเราเลยครับ ก็คือตามที่บอกไปครับว่าเกมนี้เนี่ยมีอะไรให้เราคิดค่อนข้างเยอะครับ คือนอกจากการรบการสร้างเมืองไปตามปกติของเกมสไตล์นี้แล้วเนี่ย อย่างเรื่องของการผูกมิตรหรือว่าการเจรจากับคนเนี่ยก็ถือว่าสำคัญมากเหมือนกัน โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม sengoku fubu ศึกซามูไรกลางเมือง ยังไงก็ตามที่บอกไปนะครับว่าถ้าเกิดใครสนใจจะมาเล่นด้วยกันเนี่ยตัวลิงก์ต่างๆก็อยู่ด้านล่างของคลิปแล้ว ก็มีเท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม